สวัสดีครับ วันนี้ผมภูมิพัฒน์ ทองคำนะครับ หรือว่านิกนะครับ จะนำเสนอนะครับเครื่องดื่มกาแฟนะครับ กาแฟนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมนะครับใน กลุ่มตลาดหลายๆกลุ่มตลาดนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะนำเสนอกาแฟตัวที่ว่าสามารถดื่มได้ง่ายนะครับ แล้วก็สดชื่นนะครับโดยเมนูที่นำเสนอวันนี้จะเป็นในส่วนของ Orange Americano นะครับก็คือส่วนผสมระหว่างของตัว กาแฟดำและ น้ำส้มนะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้หนึ่งนะครับคาเฟอีนเนี่ยมันให้ความสดชื่นในร่างกาย แต่น้ำส้มให้ความหวานแล้วก็ทำให้สามารถเนี่ย การดื่มเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้นนะครับจะมีขั้นตอนยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับขั้นแรกนะครับผมเราก็ต้อง บดกาแฟก่อนนะครับ ก่อนกดกาแฟทุกครั้งนะครับเราจะต้อง ไล่น้ำออกก่อนนะครับเผื่อมีสิ่ง ตะกอนนะครับหรือว่า ส่วนผสมที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในหัวกลั่น นะครับ เวลาในกรณีที่เราชงเครื่องดื่มเย็นนะครับโดยเฉพาะกาแฟเนี่ยนะครับก็ใช้ของเหลวเนี่ยประมาณน้ำร้อนเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบ มิลลิลิตร หรือว่าเท่ากับกาแฟสองออนซ์ ในระหว่างนี้เราสามารถเตรียม ส่วนผสมอย่างอื่นได้นะครับวันนี้แก้วที่ใช้จะเป็นแก้ว mixing glass นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับส่วนผสมหลักเลยก็คือน้ำส้ม อัตราส่วนนะครับจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร นะครับหรือว่าสามออนซ์ วิธีการก็ไม่ยากนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมกันนะครับเราจะนิยม ใส่ตัวน้ำส้มหนึ่งลงไปก่อน นะครับแล้วตามด้วย กาแฟที่เราลากหัวมาเมื่อกี้ นะครับก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Orange Americano นะครับความลงตัวระหว่างกาแฟและน้ำผลไม้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ชอบดื่มกาแฟแล้วต้องการมาสร้างบรรยากาศใหม่ๆนะครับ Enjoy your drink.
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง